โรคภูมิแพ้ที่พบบ่อยในสัตว์เลี้ยงมีดังนี้ค่ะ 1. โรคภูมิแพ้น้ำลายหมัดเป็นโรคภูมิแพ้ที่พบได้บ่อยมากเลยนะคะ การที่น้องมีหมัดเพียงแค่1ตัว ถ้าหากน้องมีภาวะภูมิแพ้ต่อน้ำลายหมัดเนี่ยทำให้น้องเกาคันไปถึง 3 สัปดาห์เลยนะคะ ดังนั้นการควบคุมหมัดหรือปรสิตภายนอกเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะป้องกันโรคภูมิแพ้น้ำลายหมัดได้ค่ะ 2. โรคภูมิแพ้อาหาร โรคภูมิแพ้อาหารเนี่ยก็เป็นโรคที่สามารถพบได้นะคะ น้องอาจจะมีอาการท้องเสียหรืออาเจียนหรืออาจจะไม่มีอาการทางเดินอาหารเลย แต่ว่ามีอาการที่ผิวหนังแทงนั่นก็คือมีอาการขนร่วงคันแบบไม่ทราบสาเหตุนะคะ แบบนี้เนี่ยอาจจะต้องไปเช็คดูว่าน้องมีภาวะภูมิแพ้อาหารหรือเปล่า โดยโรคภูมิแพ้อาหารเนี่ยอาจจะเป็นเดี่ยวๆนะคะ หรืออาจจะเป็นร่วมกับโรคภูมิแพ้อื่นๆได้ด้วยค่ะ 3. อะโทปี ภาวะภูมิแพ้อะโทปีนะคะ ก็คือเกิดจากการที่น้องเนี่ยอาจจะสูดดมสารก่อภูมิแพ้เข้าไปนะคะ อย่างเช่นพวกละอองเกสรดอกไม้ฝุ่นในบ้านและสารต่างๆที่ลอยอยู่อากาศนะคะ ที่เป็นสารก่อภูมิแพ้สำหรับน้องที่มีภาวะภูมิแพ้อะโทปีนะคะ ก็ทำให้น้องแสดงอาการภูมิแพ้ได้ค่ะ และสุดท้ายข้อ 4 ภูมิแพ้ชนิดสัมผัสนะคะ หรือว่า contact allergic นะคะ ภูมิแพ้ชนิดนี้ก็สามารถพบได้นะคะ เกิดจากการที่น้องสัมผัสกับสารเคมี หรือว่าสารต่างๆ ที่ก่อความระคายเคืองต่อผิวหนัง แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดภาวะภูมิแพ้สัมผัสได้นะคะ เช่นน้ำยาถูพื้นนะคะ น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มต่างๆเนี่ย น้องหมาน้องแมวบางตัวเนี่ยอาจจะแพ้นะคะ สารเคมีเหล่านี้ทำให้เกิดภาวะภูมิแพ้สัมผัสได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือภาวะภูมิแพ้ที่สามารถพบบ่อยในน้องหมาน้องแมว ที่อาจส่งผลต่อผิวหนังทำให้น้องมีอาการคันเกาขนร่วงมากกว่าปกติได้ ถ้าน้องมีอาการต่างๆ ดังนี้นะคะ และสังเกตดูแล้วสงสัยว่าจะมีภาวะภูมิแพ้หรือเปล่า พาน้องไปพบสัตวแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยและทำการรักษานะคะ